เดี๋ยวมาลองตีเลาะๆชายตะลิ่งนี้ดูนะตะลิ่ง น่าจะมีตัวนะ อยู่อยู่ครับผมอยู่ครับ อยู่ครับผม โอ้ยกัดเลยสองไม้ อุ้ยอยู่ปะวะ อยู่ดิ อุ้ย สองไม้เอง โลฝ่าแน่แล้วตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เป็นปลาช่อนคลองนะครับผม ตัวนี้โลฟาแน่นอนครับผมนี่ อ้วนๆเลยกัด ไอ้โบ้ครับไอ้โบ้กบยางวัดเพชรบุรีสีขาวตัวนี้ โอ้โห คิดว่าหลุดนะกัดแล้ว มันกัดกระชากครับตัวนี้ผมตีเลาะชายตะลิ่งครับ เลาะจัดเลยตัวนี้เดี๋ยวเห็นในกล้องก็รู้ว่าจะเห็นแล้ว นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวหาแต้มต่อไป นี่ไอ้โบ้โลฟาแน่นอน